นี่หลวงปู่ทวดครับ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่เขาใหญ่นะครับผม เป็นองค์สีทองสวยงามครับ แล้วก็มีลูกแก้วครับ เป็นมีลูกแก้วอยู่บนตักของท่านนะครับ เป็นลูกแก้วนะครับผม เขาเรียกว่าเป็นลูกแก้วพญาบองหลานะครับ สวยงามมากครับ สวยงามมากครับผม สวัสดีครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ที่อุทยานนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างครับผม ไป
ไม่แยกสีคิ้วอะไรเนี่ย
นี่คือหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ นี่ครับ มีป้ายครับ เป็นองค์ใหญ่สีทองครับ สวยงามมากครับ ประดิษฐานอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ นี่ครับ หลวงปู่ทวดเขาใหญ่ครับ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกครับผม ก็ข้างล่างก็จะมีร้านขายของที่ฝากครับ ของฝากของที่ระลึกต่างๆนะครับผม สวยงามมากครับ สวยงามมากครับผม นี่ครับ จะมีร้านขายของฝากครับ ขายของฝากของที่ระลึกครับผม ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นจุดลานจอดรถนะครับ นี่ครับ จะเป็นลานจอดรถ จะเป็นวิวเขาฮะ นี่ครับ เป็นวิวเขาสวยงามครับผม นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆครับ นักท่องเที่ยวก็เข้ามาเรื่อยๆครับ คนจะเยอะช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับผม แค่ป้ายก็โอ้โหยังใหญ่อลังการครับนี่ครับ แค่ป้ายตัวหนังสือนะครับ ใหญ่อลังการมากครับผม ก็เขาจะทำทางขึ้นครับ ทางเข้าจะอยู่มุมนู้นนะครับ ทางเข้าครับ เข้าไปไหว้เสร็จก็ทางออกครับ นี่คือทางนี้คือเป็นทางออกนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวมีอะไรก็จะเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะครับ